สวัสดีครับกลับมากับผมอีกครั้งนะครับกับช่อง KappaBoi และวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่นโหมดใหม่ให้ดูนะครับโหมดที่ยังไม่เข้านะอันนี้แค่ใน beta เท่านั้นนะครับแล้วก็น่าจะมีบางคนที่ได้ตั๋วรับเชิญมาเล่น beta แล้วไหมใช่ไหม น่าจะอยู่ในเมลนะครับลองไปดูในเมลของของตัวเกม pubg เองนะครับมันจะส่งจดหมายมาให้ทดลองนะครับสำหรับบางคนนะไม่แน่ใจว่าต้องมีเงื่อนไขอะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ว่ามีคนรู้จักหลายๆคนของผมก็ได้มาแล้วนะและใครที่ได้มาแล้วก็สามารถโหลดมาเล่นได้เลยนะครับง่ายนิดเดียวนะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ก็ตามนะครับแน่นอนโหมดใหม่ Clowns’ Tricks นะครับซึ่งจะเป็นโหมดที่จะมาแทนโหมด Rune นะตอนนี้นะ
หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะผมแนะนำร้านนี้เลย RICHMAN SHOP และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะเพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะและถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้นร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย
มาแล้วและโหมดนี้นะครับก็จะคล้ายๆกับโหมดก่อนหน้านี้ตรงที่ว่าเราจะมี skill นะครับเราสามารถเลือกได้เลยว่าเราจะเอา skill อะไรนะครับจริงๆมันก็ยัง bug bug อยู่นั่นแหละเอาจริงๆนะแต่โดยคร่าวๆนะครับจะมีอยู่สาม skill ซึ่ง skill แรกนะครับก็จะเป็นออกแนวแบบประมาณว่าขว้างระเบิดแล้วก็ทำให้มันระเบิดออกมาเป็นแบบสัญญาณเรดาร์นะครับที่จะทำให้ศัตรูที่โดนเข้าไปนะครับเรืองแสงทำให้เห็นชัดขึ้นและยิ่งอัปเกรดก็จะได้ผลที่ดีมากขึ้นนะครับ แต่ตอนนี้ผมเอาเป็นอะไรเดีย stealth ก็ได้นะครับและ skill ที่สองนะครับก็ออกแนวเหมือนเป็น barrier นะครับ barrier แบบกันกระสุนแล้วทำให้เพื่อนที่อยู่ใน barrier นั้นโดน damage น้อยลงด้วยนะครับแล้วก็ skill ที่สามก็คือออกแนวเหมือนการ stealth stealth ก็ออกแนวเป็นเราใส่ชุดเกลิวตลอดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็โอเคแหละเอาจริงๆมันก็โอเคมันก็ไม่ได้เวอร์วังเกินไปผมว่าอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคและแต่ละอย่างก็มีประโยชน์ของมันเองเนาะแล้วเราเอาอันที่ใช้ง่ายๆก่อนละกันก็คือ stealth ละกันนะครับและมันจะมีจุดให้ลงอยู่สองจุดหลักๆนะครับที่เป็นเหมือน stadium กิจกรรมครบรอบสามปีเนี่ยแหละครับหลักๆเลยมีอยู่สองจุดนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราพูดถึงว่า มี สิ่งปลูกสร้างใหม่ๆแค่สองชิ้นหรือเปล่าหรือก็คือไอ้ stadium สองอันนี้หรือเปล่าไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกจุดๆหนึ่งที่มันจะกระจายกันอยู่ในทั้ง map เลยนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามาตรงนี้กันก่อนละกันแล้วก็ คุมพื้นที่ก่อนคุมพื้นที่ก่อน ออกของมา มีคนไหมเนี่ย โอ้โหของอย่างเน่า นี่คน เฮ้ย แกบังอาจ มาลงจุด ของฉันได้อย่างไร และทางด้านของสิ่งปลูกสร้างชิ้นนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งปลูกสร้างครบรอบ สาม ปีนะ ซึ่งจริงๆแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆมานะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันมีกล่อง AirDrop ย่อยๆอยู่รอบข้างพวกนี้นะครับ เต็มไปหมดเลยนะ เนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดู อันที่ผมลงใช่ไหม ตรงนั้น แล้วก็แถวนี้ก็น่าจะมีอีกสักอัน สองอันนะครับ มันก็กระจัดกระจายกันอยู่ในนี้แหละครับ แต่ว่าถามว่ามีของใน AirDrop หรือเปล่า ก็ตอนนี้ยังไม่มีนะครับ ยังไม่มี อย่างน้อยก็ตอนนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะปรับหรือเปล่า แล้วด้านหลังนะครับ ก็จะมีทางด้านของจรวดให้เราบินขึ้นนะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะบินนะนะ ก็สามารถบินขึ้นไปได้เลย แล้วก็เหาะไปอีกที่หนึ่งที่ไหนก็ได้แล้วแต่เราเลยนะครับ แล้วถามว่าในนี้มีอะไรให้ทำบ้างเหรอ โอ้มี เอ็ม สี่ ว่ะ อืม ไม่เอาดีกว่า เอา เอ็ม เจ็ด เนี่ยแหละ อ่ะ อีกหนึ่งเรื่องที่ผมลืมพูดถึงไปเลยนะครับ ก็คือ skill ของเรานะครับ สามารถอัปเกรดได้นะ ด้วยการใช้บัตรนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูจากตรงนี้นะ skill นี้นะครับเนี่ย เรากดกระเป๋าขึ้นมาใช่ไหมครับ ด้านล่างของกลางๆจอของผมนะครับ จะมี skill บอกอยู่นะครับ แล้วเรากดไปที่ skill เราสามารถดูได้เลยนะ ว่าถ้าเกิดอัปเกรดแล้วเราจะได้อะไรบ้างนะครับ อย่างเช่น อันนี้นะครับ เลเวลแรกก็คือกดใช้งานเพื่อที่จะสร้างโล่มานะครับ โล่นี้ก็จะทำให้เราได้รับ damage ที่น้อยลงนะครับ กว้างมากๆนะครับ ทำให้เพื่อนอยู่ได้ค่อนข้างกระจัดกระจายสบายๆเลยนะครับ แล้วถ้าเกิดเราอัพเลเวล skill นี้ใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆที่อยู่ในโล่นี้นะครับ ได้รับ Energy เพิ่มขึ้นหรือก็คือชาร์จ Energy ของเพื่อนๆเรานั่นเองนะครับ และสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราอัพจนถึงเลเวลสุดใช่ไหมครับ ก็จะทำให้เพื่อนๆในทีมของเรา มีการ reload อาวุธที่ไวยิ่งขึ้นมากๆเลย อันนี้ก็ดีมากๆ โคตรดีเลย ยิ่งใส่แม็กเทพนี่คือแบบชักอย่างไวนะฮะ เป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ โอ้ ขอยิงหน่อยเถอะ คือตอนนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ping ผม หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ จะทำอะไรก็จะแบบอืดๆนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่เป็นไร แล้วสำหรับตรงนี้นะครับ ตรงนี้เองก็จะเป็นจุดที่ทำให้เพื่อนๆสามารถมาเล่นเกมแบบมินิเกมได้นะครับ ซึ่งมินิเกมนี้นะครับ ก็จะเริ่มขึ้นตอนที่มันนับถอยหลัง แล้วเราก็ต้องมายืนณจุด เหลืองๆนี้นะครับ ตรงไหนก็ได้ แล้วเรากด prepare music ออกแนวเหมือน Guitar Hero ครับ แต่เพียงแค่เป็นแค่สองจุด เหมือนอันที่แบบอยู่ใน วี อาร์ ครับ ที่เราต้องฟันซ้ายขวาซ้ายขวา แค่นั้นแหละฮะ ฟัน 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 นี่ ก็เพลินๆดีนะ <laughs> แต่เราก็ต้องระวังศัตรูด้วยนะครับ ถ้าเกิดศัตรูมาเราโดนนะฮะ เฮ้ย ไอเดียเก๋ แปะโล่ก่อนแล้วก็ค่อยเล่น เออว่ะ ทำไมผมไม่ทำอย่างนั้นบ้างวะ เออพลาดเลย เฮ้ย สี่โอ้โห แล้วก็จะมีของตกมาอย่างนี้นะครับ ให้เราได้เก็บกัน ตามความเหมาะสมของการเล่นของเราเนาะ ก็ถือว่าก็โอเคก็เก๋ดีนะครับ ผมก็ชอบนี่นะ ไม่แย่เลยไม่แย่เลย สนุกดีสนุกดี แต่ถามว่ามีอะไรอีกไหม ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วฮะ ในเวลาบินกันแล้วสินะ ถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดแมปมาดูหน้าตอนนี้นะครับ หลังจากเกมเริ่มแล้วเพื่อนๆก็จะเห็นรูปลักษณะตัวตลกนะฮะ ซึ่งไอ้ลูกตัวตลกพวกนี้นะครับ ก็จะมีของขายอยู่นะครับ ให้เพื่อนๆได้ซื้อกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไปอันใกล้ๆเมืองแล้วกัน อันนี้แล้วกันเนาะ ถึงแล้ว อ่ะ และตรงนี้เองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามา อันนี้เปิดโลกก่อน เปิดโลกก่อน เปิดโลกก่อน ฮะ เข้ามาจับจ่ายใช้สอยกันได้เลยนะครับ ว่าเราอยากจะซื้ออะไรนะ ซึ่งเอาจริงๆนะครับ ไอเหรียญพวกนี้ผมไม่ทราบเหมือนกันนะว่าจะเอามาจากไหน แต่เหมือนกับว่าเราสามารถซื้อได้เลยนะตอนนี้นะ เนี่ยครับ เห็นเห็นข้างบนใช่ไหมครับ อยู่ๆผมก็มี ห้าพัน ห้าพัน เหรียญ คือก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอามาจากไหน แต่ถ้าเกิดเรามาดูจากจุดที่สองนะครับ เหมือนอันนี้เองจะเป็นอัตราเงินพิเศษนะครับ ซึ่งเราสามารถเอาไปใช้แบบโกงๆได้เลยนะ อันแรกเหมือนจะบอกด้วยว่าวงอันถัดไปหรืออะไรยังไงจะเป็นยังไงนะฮะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองใช้ก็เดี๋ยวลองเลยละกัน ไหนดูสิ เฮ้ยมันบอกวงถัดไปว่ะ อ่าไม่โดนหรอ เฮ้ยมันบอกวงถัดไปแล้วเนี่ย ถึกเหมือนกันนะเนี่ยเราเนี่ย ใช้ใหม่เลยครับรอไลน์ ก็โกงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แล้วถ้าเกิดเราใช้อีกรอบหนึ่งจะเกิดอะไรขึ้นวะ อ๋อใช้ไม่ได้ใช้ไม่ได้ อ่ะแล้วสมมติกล่อง AirDrop นะครับภาพมันก็จะบอกจุดตำแหน่งของ AirDrop ใช่หรือไม่ นี่ไงเห็นปะข้างบนเนี่ยครับเนี่ยที่ผม mark อยู่เนี่ย นี่คือจุด AirDrop นะครับ มันบอกด้วย เฮ้ย เก๋เก๋เก๋อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ อันนี้คือบอกจุดตำแหน่งของคนนะฮะ ก็คือบอกว่าคนส่วนใหญ่จะอยู่ณจุดจุดไหนกัน อ้าว ไม่โหลดเหรอ หรือว่าตอนนี้ไม่มีคนมีแต่บอท ก็เลยไม่เห็นอะไรเลย ก็โดยรวมแล้วก็จะเป็นประมาณนั้นนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะเริ่มมาให้เหรียญกับทุกคนที่กระโดดเลยหรือเปล่า หรือว่าต้องมาเก็บใน map แบบเก็บตาม map เองอะไรเอง อันนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับ อย่างน้อยก็ตอนนี้นะ ก็ต้องรอดูกันไปเนาะ เดี๋ยวผมจะให้บอทยิงดูก่อนแล้วกันนะครับ อยากรู้ว่า skill จะช่วยมากน้อยขนาดไหน โอเค ลดทีละนิดทีละหน่อย ไม่เยอะมาก โอเค ลองใช้ skill สิ เออ อืม เหมือนลดแค่นิดเดียวมั้งเนี่ย แบบน้อยนิดเลย น้อยจนแบบแทบจะไม่รู้สึกเลยนะฮะว่าลด อาจจะต้องอัพหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบนะ แต่คาดว่าไม่ ไม่นี่คือไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่นะ <laughs> เราจะออกนอกโซนกันนะฮะ เพื่อที่จะไปหาตั๋วของเรา ถ้าเราเจอตั๋วเราอาจจะลองอัพ skill ดูก็ได้นะครับ ว่ามันเพิ่มอะไรกันแน่แล้วมันช่วยเยอะขนาดนั้นหรือเปล่า อืม ฉันมาตามหาบัตร มีบัตรบ้างไหมเออเจอแล้วอีกหนึ่งอัน เจอแล้วอีกหนึ่งอัน โอเคครบ level up เหมือนการฉีดยาเลยแฮะหรือแตะไหลวะ มันคือการแตะไหลใช่ไหม นี่เราใช้บัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นเลเวลสองนะครับ เลเวลสองของเราก็คือการเพิ่ม energy ให้กับสหายในวง และ energy คือ energy อะไร อย่างนี้เหรอ เฮ้ย เพิ่ม stamina แล้วใช้ปุ๊บหายเลย โอเคนะ เฮ้ย skill นี้ก็เก๋ดี เก๋เก๋เก๋ชอบชอบชอบทำไมเมืองนี้บัตรเยอะจังวะ หรือมันบัตรเยอะอยู่แล้วแต่แค่ตรงนั้นเราหาไม่ค่อยเจอวะใช้สิบบัตร โอ้โห skill แรกใช้ห้าถัดมาสิบบัตร ไม่เงย โอเค ไปก็ได้วะ อันนี้เรา สามารถซื้ออะไรที่น่าสนใจได้หรือเปล่า อ๋อ ในแต่ละป้อมจะมีของที่ไม่เหมือนกันซะด้วยนะครับ นี่เองก็น่าสนใจมากๆ อ่ะ ซื้อมาให้หมดเลย นี่คือเราจะเห็นวงถัดไปเลยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอะไรที่ โกงเอาเรื่องนะ โกงเอาเรื่อง เราเตรียมตัวได้เลยเนี่ย ก็จะแบบว่า เออ วงถัดไปตรงนี้ เตรียมตัวเลยเลยกัน เมืองของ Clown Street ก็ออกแนวเหมือนกับ theme park สมัยก่อนเนาะ ใช่ไหม เหมือนสวนสนุกสมัยก่อนที่มีของเยอะแยะมากมาย และมีอะไรให้ทำอีกนิดหน่อยๆนะครับ แล้วก็มีของนู่นของนี่ที่ drop ค่อนข้างง่ายเนาะ คล้ายๆกับสมัยก่อน อืม ผมว่าก็ดีนะ มันก็ทำให้ผู้เล่นมีเจอความท้าทายแบบใหม่อะไรก็ว่าไปเนาะ
Fall back to safe zone.
ใช้ได้ใช้ได้ ผมชอบ ผมชอบ ส่วนตัวชอบดี ผมเจอบอทหนึ่งคน เออโอ้โห โอ้โห จะตายปะเนี่ย โอ้โห ไม่ใช่ ไม่ใช่จะตายเพราะบอทเนี่ย จะตายเพราะขับรถชนเนี่ย <laughs> น่ากลัวจังวะ แล้วก็จะเปิดวง เพื่อความปลอดภัย ตามด้วยยิง flare แล้วตามด้วยการทิ้ง flare แล้วตามด้วยการใช้ energy จาก ไอ้โล่นี้ ดูดเข้ามาในตัวเรา ว้าว เป็นโล่ที่มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย อะไร อะไรคุณ คุณต้องการอะไรครับ มาเก็บ airdrop กันดีกว่า อุ้ยตรงนู้นก็มี airdrop ดีกว่า ไหนดูซิว่ามีอะไรที่น่าสนใจหรือเปล่า อย่างเช่นบัตร skill เนาะ ถ้ามีบัตร skill ก็จะดีมากเลย ว่าไม่มีบัตร skill แฮะเศร้าอ่ะ เอา เอ็ม เค มายิงเล่นก็ได้วะ ตอนนี้มีอยู่ห้าใบ แล้วเจอ โอ้โหดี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  ตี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 แรงไปนิดนึงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับโหมดนี้ก็ถือว่าเป็นโหมดที่น่าสนใจอยู่พอสมควรเลยนะเอาจริงๆก็ก็เหมือนโหมดธีมทั่วๆไปนะฮะหรือก็คือโหมดธีมที่ pubg ได้ปล่อยมาเรื่อยๆนะครับก็น่าสนใจทุกอันแหละเอาจริงๆนะครับแล้วก็โหมดนี้ก็เหมือนเดิมครับน่าสนใจเหมือนเคยก็สำหรับวันนี้ก็ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะและถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและสำหรับครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับเย้